สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับพวกเราสองคนนะครับ กับผมนะครับ หนุ่มภาคใต้นะครับ ไม่รู้ว่าหนุ่มหรือว่าแก่นะครับ และก็กับบางหำอีสานของผมนะครับ ลูกชายของผมนะครับ ซึ่งเป็นตากล้องนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทักทายหน่อยเถอะ
สวัสดีครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมวันนี้ เรา จะมาทำเมนูของชาวภาคใต้แท้ๆนะครับ ตั้งแต่ทำช่อง YouTube มาไม่เคยมีเมนูนี้ดีนะครับ ผมก็ลืมนึกไปนะครับ ผมจะมาทำเมนูแกงไตปลานะครับ สูตรภาคใต้แท้ๆนะครับ แกงไตปลาสูตรนี้แบบไม่ใส่ผักนะครับ เป็นแกงไตปลาแบบสูตร ไตปลาเน้นๆนะครับ ซึ่งเป็นไตปลาสูตรดั้งเดิมนะครับ นี่นะครับ เรามาพร้อมกับกระทะงอกแงกของผมนะครับ ซึ่งแวววับมากเลยนะครับ วันนี้เราพูดกลางกันบ้างนะครับ หลังจากที่พูดภาษาใต้บ้างพูดภาษาอีสานบ้างนะครับนี่นะครับ เราจะมาตั้งกระทะงอกแงกกันแล้วจะมาแกงไตปลากันรอไหมนะเธอ
พร้อมนะครับ
นี่นะครับ เราตั้งกระทะกัน นี่นะครับ ไฟลุกกักๆนะครับ เป็นภาษาใต้นะครับ แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ สองถ้วยตวงนะครับ มาถ่ายใกล้ๆเธอ ถ่ายให้เห็นความงดงามของกระทะงอกแงกของเรานะครับ ว่าแวววับขนาดไหนนะครับ เติมน้ำสะอาดไป2ถ้วยตวงนะครับ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวัตถุดิบหลักนะครับ ตามมาครับคุณผู้ชม นี่นะครับคุณผู้ชม วัตถุดิบหลักของเราก็มี ไตปลานะครับ เป็นไตปลาช่อนนะครับ จะใช้ไตปลาอะไรก็ได้นะครับ ปลาช่อนนะครับพุงปลาช่อนพุงปลากระดีนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ ที่เขาทำขายตามท้องตลาดนะครับ แล้วก็มีพริกกะเหรี่ยงนะครับ แล้วก็เครื่องแกงคั่วนะครับ เครื่องแกงคั่วสามารถหาได้ที่ไหนก็ได้นะครับ ตามท้องตลาดเหมือนกันทุกที่นะครับ แล้วก็มีผงชูรสนะครับ แล้วก็นี่นะครับกับเกยปลานะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ นู่นนะครับ น้ำกำลังเดือดนะครับ เดี๋ยว เราจะไปทำแกงไตปลาสูตรภาคใต้แท้ๆกันนะครับ ตามมาเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็นี่ครับ ปลาแห้งนะครับ เป็นปลาช่อนยักษ์จากคลิป ก่อนของเรานะครับ ก่อนหน้านี้ของเรานะครับ เราก็ตากแห้งไว้นะครับ เราจะนำมาใส่ในแกงไตปลานะครับ
นะครับ แล้วก็มีตะไคร้ซอยด้วยนะครับ
นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็เทไตปลาออกจากขวดนะครับ แล้วก็ใช้ที่กรองนะครับ ที่กรองน้ำกะทิก็ได้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ เอาน้ำร้อนที่เราต้มได้นะครับ เอามานี่ครับละลายละลายให้มันผ่านน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ ต้องใช้น้ำร้อนๆจัดนะครับ แล้วก็คนๆนะครับ ให้ ไตปลามันออกนะครับ เริ่มหอมแล้วนะครับ เริ่มหอมแล้ว นะครับ สามารถทำกินกันได้ทั่วทุกภาคนะครับ แกงไตปลาสูตรดั้งเดิมของชาวภาคใต้นะครับ คนแก่ๆเขาทำให้ผมกินบ่อย ผมเลยจำได้ตลอดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมขั้นตอนต่อไปก็นำเคยปลานะครับกะปิเคยปลามาละลายน้ำนะครับใช้น้ำไตปลาในกระทะนี่นะครับ สะดวกดีเพราะว่าเราก็เอาน้ำมันนะครับ ที่ต้องมาละลายแบบนี้เพราะว่าเคยกะปิเคยปลามันมีก้างผสมด้วยนะครับ เราใช้ประมาณ1 ขีดได้นะครับกะปิเคยปลานะครับ อร่อยนะครับอาหาร ภาคใต้นะครับ ลองไปทำชิมกันได้นะครับ บักหำอีสานผมยืนยันนะครับอร่อยไหมเธอ
อร่อยครับ
แซ่บอีหลีไหม
ครับ
<laughs> นี่นะครับเดี๋ยวพอเราลายกะปิ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ พอน้ำเดือดนะครับเดือดเยอะๆเราก็ใส่เครื่องแกงคั่วลงไปนะครับ ใส่เครื่องแกงคั่วลงไปนะครับคนให้ละลายนะครับ คนให้ละลาย นะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับ แล้วก็ พริกลูกโดดนะครับ แล้วก็ตามด้วย ไข่กรมกันปลาช่อนแห้งปลาช่อนยักษ์นะครับแล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดนะครับ น่ากินมาเถอะ
ครับ
หอมแล้วครับหอมแล้วนะครับแล้วก็ คนอีกนิดนึงแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีนะครับแล้วค่อยมาดูกัน นี่นะครับคุณผู้ชมผมลืมใส่ตะไคร้นะครับ <laughs> นี่ใส่ตะไคร้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวคนอีกนิดนึงแล้วก็ปิดฝาแล้วก็มาดูกัน นี่นะครับ สีสันสดใสน่ากินนะครับมาดูครับมาดูใกล้ๆตากล้อง มาดูครับ หอมไหมเธอ
หอมครับ
หอมมากเลยครับนี่เป็นสูตรภาคใต้แท้ๆนะครับไม่มีดัดแปลงนะครับ สูตรอื่นๆนะครับผมค่อยทยอยลงนะครับแต่นี่คือเป็นสูตรโบราณที่คนแก่ๆเขากินมาตั้งแต่โบราณนะครับไม่ใส่ผักนะครับใส่ปลาช่อนแห้งนะครับ นะครับเธอเคยกินไหมบักหำ
ครับ
ต้องเอาข้าวเหนียวมาจุ่มนะเธอ นะครับลองสูตรใหม่ๆนะเธอ ไตปลาภาคใต้กับข้าวเหนียวอีสานนะครับต้องลองกินกันดูอร่อยเหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรา มาถ่ายใกล้ๆครับมันดูถ่ายใกล้ๆดูมัน เดือดนะครับมันเดือดมันเดือดปุดๆเลยมันเดือดปุดๆมันเดือดปุดๆเลย นะครับดูครับมาถ่ายใกล้ๆถ่ายให้เต็มกระทะเลย ถ่ายให้เห็นกระทะเต็มทั้งลูกเลยนะครับโอ้โหนะครับ หอมไหมเธอ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเตรียมข้าวสวยมา ชิมกันนะครับ นี่นะครับนี่นะครับสุกแล้วสุกแล้วนะครับ เข้ามาดู เมนูที่มีชื่อว่าแกงไตปลา จอนแห้งนะครับ <laughs> เรียกว่าแกงกุ้งปลาของทางภาคใต้นะครับเป็นสูตรเตะๆนะครับ ดังเดิมนะครับนี่ครับ พร้อมไหมยังเธอ
พร้อมแล้วครับ
นี่นะครับ เราจะมาชิมกันแล้วนะครับ เราพูดกลางบ้างพูดภาษาใต้บ้างนะครับ เพื่ออรรถรสในการทำคลิปนะครับ นี่นะครับ มาดูครับอีกรอบนึง ดูครับ เนื้อปลานะครับ เนื้อปลาช่อนแห้งนะครับ เป็นปลาช่อนตัวกิโล6 ขีดนะครับ ส่วนปลาช่อนตัว1 กิโล 4 ขีดยังไม่ได้ทำเมนูนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมแล้วนะครับจะชิมแล้วนะครับ นี่นะครับ ตักใส่นะครับ ตักบางๆนะครับ จานใส่เยอะไม่ได้นะครับ ใส่เยอะไม่ได้มันจะ เค็มนะครับนี่นะครับ หน้าตาของมัน ชิมเลยบักครับชิมเลยนะครับ เอาผักมาครับ มีแต่ลูกแตงนะครับวันนี้ นี่นะครับเธอกินไปเรื่อยๆนะครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างเธอ
อร่อยมากเลยครับ
อีหลีบ่
ครับ
แซ่บอีหลีบ่
แซ่บอีหลี
<laughs> นี่นะครับเป็นบักคำอีสานต้องพูดอีสานด้วยนะเธอ นะครับนี่นะครับดูหน้าตากันอีกรอบนะครับ ฝากคุณผู้ชมที่เข้าไปดูคลิปของเราทุกๆคลิป กดแชร์และที่สำคัญช่วยกดอะไรเธอ
ติดตามครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ <laughs>